โอ้โหเช้านี้เช้าวันศุกร์ ก้ามกุ้งขนดูฮะ เป็นฟิโลเดนดรอนที่ถือว่าสวยงามมากๆเลยฮะ ใบเขาเหมือน ตัวกุ้งนะเขาเรียกว่าก้ามกุ้ง แล้วก็ก้านใบเขาจะมีขน เขาเลยเรียกว่าก้ามกุ้งขน นะ สวยงามจริงฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันศุกร์กับน้าเล็กอีกแล้วนะ ทำงานแวบๆก็ถึงวันศุกร์อีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นวันศุกร์แห่งชาติก็แล้วกันนะ หลายคนก็ ถือว่าเป็นวัน วีคเอนด์นะวันสุดสัปดาห์ นะตื่นเช้ามาทุกวันก็นี่แหละ มาเก็บเกี่ยวความสุขกัน ความสุขอย่าไปรอก้อนใหญ่อย่าไปรอชุดใหญ่อย่าไปรอความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะ ความสุขมีให้เก็บเกี่ยวได้ทุกวัน นะ ตื่นเช้ามา ชมดอกไม้ ชมไม้ประดับสวยๆมันก็มีความสุขแล้ว นะ ความสุขเราเริ่มที่ใจนะ ใจของเราเนี่ย ถ้าใจเป็นสุข ทุกอย่างมันก็จะตามมานะ กายก็จะดูเป็นสุข มันแสดงออกบ่งบอกถึงความสุขได้ชัดเจนนะนะ ไม่ว่าเป็นเสียงพูดนะ แววตานะ อะไรอากัปกิริยาต่างๆเนี่ย มันออกได้ชัดเจนนะว่า เรามีความสุข เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีความสุขได้ต้องเริ่มต้นที่จิตใจของเรานะ ตื่นเช้ามาทำให้จิตใจให้ผ่องใสเลยนะ อย่า ทำให้จิตใจมัวหม่นนะทำให้จิตใจผ่องใสนะ สบายสบาย เดี๋ยวมันก็จะมีความสุขทางกายเปล่งประกายออกมานะ เช้านี้นะเล็กก็ มาเก็บเกี่ยวความสุขที่สวนอีกแล้ว จิบกาแฟฟังเสียงธรรมชาตินะ แล้วก็ มาชมความสวยงามของ ไม้ประดับของเรา เนี่ย ที่น้าเล็กเอามาเพาะไว้นะ นะจาก ต้นที่มัน โทรมๆนะเราก็มาตัด ยอดทิ้งไป ให้มันแตกใหม่ขึ้นมา อันนี้เป็นนางพญาช้างเผือกนะ นี่ก็ เริ่มแตกขึ้นมาแล้วก็ใบสวยงามวาวเลย นี่มันลัง ทองอะไรเงี้ยก็สวยงามเนี่ยตัวนี้ เป็น เหมือนกับช้างเผือกเมื่อกี้แต่ตัวนี้เป็นช้างเผือกเอราวัณ นะ ไม้มันก็ มีความแตกต่างมีความคล้ายกันนะ สายพันธุ์ของพวก ฟิโลเดนดอนเนี่ยก็เยอะแยะเลยงามๆทั้งนั้นเลย จะแรงขนาดไหนแต่ว่าน้าเล็กสามารถที่จะทำให้มัน สดชื่นได้นะ คือ ถึงเวลาที่เราจะเอาไปวางประดับตามมุมต่างๆเราก็แยกไปแต่เมื่อไหร่ที่ สภาพมันโทรมสภาพมันไม่ดีแล้วก็ เอามารวมกัน แล้วก็เอามา เรียกว่าอนุบาลใหม่ดูแลใหม่นะดูแลอย่างใกล้ชิด นะอาจจะมองดูรกนิดนึงนะว่าเออเฮ้ยอยู่ ทำไมวางไว้ แน่นเหลือเกิน เอามาแน่นๆไว้นะ ให้มัน ดูร่มรื่น เพราะไม้บางอย่าง ไม่ต้องการ ที่แบบว่า โล่งมากเกินไปในช่วงหน้าร้อนโล่งมากเกินไปก็โดนแสงเต็มที่ก็แย่นะ หรือว่า โดนน้ำน้อยเกินไปก็ สภาพโทรม นะเราก็ต้องดูอะไรให้ เหมาะสมกับไม้แต่ละชนิด ช่วงนี้หน้าแล้ง น้ำมีน้อย เพราะฉะนั้นการรดน้ำแต่ละครั้งก็ถือว่ามีคุณค่า นะ น้ำก็ต้องใช้สอยให้แบบอย่างคุ้มค่าที่สุด มารด ต้นที่มันอยู่ใกล้เคียงกันก็ จากอันนึงกระเด็นไปใส่อันนึงมันก็ทำให้ สวยงามได้ทำให้น้ำ แบ่งปันกันได้ บางอย่าง ก็ต้องปลูกในน้ำนะอย่างตระกูลบอนอย่างเงี้ย บอนไหนที่ปลูกในน้ำได้ก็จะเป็นเรื่องดี เราก็จะได้ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ แบ็กเมจิกเนี่ย เราก็เอาไว้ในน้ำนะสบายๆ คอฟฟี่คัพก็ไว้ในน้ำ นะ เดิมทีเราปลูกใส่กระถางแล้วก็รดน้ำเนี่ย ขาดน้ำเมื่อไหร่เหี่ยวเมื่อนั้นขาดน้ำเมื่อไหร่เหี่ยวเมื่อนั้น เหี่ยวแล้วก็ร่วง งอลงเลยโอ้โห เสียทรงหมด นะ แต่ถ้าเลี้ยงแบบ ใส่ น้ำแบบนี้นะสบายฮะ ไม่มีร่วงไม่มีเหี่ยว เมื่อไหร่ที่น้ำลดเราก็มาเติมน้ำให้เต็มแค่นั้นเอง นะง่ายๆมันก็ใช้เวลาในการ ไม่ต้องรดน้ำทุกวัน ก็ใช้แบบว่า เติมน้ำอาจจะสัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ต้องทุ่นแรงการใช้งานของเราเหมือนกันนะ คือทำอะไรก็อย่าแบบ หักโหมนะต้องใช้แรงต้องใช้แบบว่า ความคิดสร้างสรรค์บ้าง ไม้เยอะๆนะบางทีเราหิ้ว ไอ้บัวรดน้ำเนี่ย ถ้าอยู่ห่างกันเนี่ย สิบบัวนะ ถึงจะรดหมด แต่ พอ มันแล้งมันอะไรเรา เอามารวมกันเนี่ย สองบัวสามบัวเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้ว เนี่ย ทุนแรงเราเยอะเลยเพียงแต่การจัดสถานที่การ จัดวางนะ ก็สามารถที่ทำให้ลดการใช้น้ำได้ นี่มันก็เป็น วิธีการจัดการกับ ไม้ของเราเวลาที่น้ำน้อย เนี่ยเราจะไปทำเหมือนกับตอนที่มีน้ำเยอะมันก็ไม่ได้ นะ นี่ก็หลักการพวกนี้เอาไปใช้ในการบริหารได้หมดแหละนะ ถ้าเราทำด้วยวิธีการเดิมๆนะ ในสภาพที่มันเปลี่ยนไป มันก็ทำให้ ผลที่ออกมาเนี่ยมันไม่ดีนะ บางอย่างอยากได้ผลดีก็ต้องเปลี่ยนวิธีการบ้างนะ นะนี่ก็ฝากแนวคิดไว้ด้วยนะทำอย่างไรให้มีความสุข ในการดูแลต้นไม้ สไตล์น้าเล็กฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ